มาหา ลูกสาวที่ วัด พิมลราชนนทบุรีเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะ เริ่มไลฟ์เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนมันจะนำส่งใช่ไหมเนาะ <laughs> จะนำส่งไหมเนาะ นั่งอยู่ร้านกาแฟนะ รอเวลาชาร์จแบตอยู่ครับชาร์จแบตอยู่ นะ มาแล้วหนึ่งคนสวัสดีครับนะเสียงชัดภาพชัดนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยกำลังเดินทางนะครับเหลืออีกประมาณ สามนาทีจะถึงนี่แวะร้านกาแฟนะ บอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับส่วนพี่ที่ฝากมาลัยมาให้น้องก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ สำหรับมาลัยมาให้ลูกสาวนะเสียงชัดคอมเมนต์มาหน่อยนะเสียงชัด โอเค ไทยแพนนะครับโอ้พี่กัญญายายสวัสดีครับ กำลังกำลังเดินทางตอนนี้ นี่นี่อยู่ในอเมซอนนะอยู่ในอเมซอน เตรียมเดินทางไปหาลูกสาวนะครับ เตรียมนะ รออยู่นะเช็คไปแล้วนะครับแม่หน่อยอยู่แล้วก็มียังมีเสื้อที่ เอฟ ซี ฝากลุงอ้วนไปซื้อแล้วก็ เอาไปส่ง ฝากจ่ายค่าส่งมาด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เสียงชัดภาพชัดนะคอมเมนต์มาหน่อยนะ ลุงไม่ได้ไลฟ์สดนาน อถอดแว่นหรือใส่แว่นดีก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆใส่แว่นนะดีแน่ อ๋อชัดครับขอบคุณครับคุณสำเภา พี่สำเภาเนาะ เนี่ยเห็นไหมแว่นนี้ที่มีตัวกรองแสงสีฟ้าไหมเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยอย่างดี <laughs> ก็ วันนี้ จะไปหาลูกสาวแบบใกล้ชิดนะไม่รู้จะทำคลิปถ่ายได้ขนาดไหนแต่เดี๋ยวจะรีบไปขณะที่ยังไม่ไปเนี่ยก็ ก็มาอ่า ชาร์จแบตเตอรี่นะให้พอเย่เย่ลุงอ้วนมาหาลูกสาวแล้วใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ คือไม่ได้เจอกันประมาณเดือนนึงนะขออนุญาตวางนะมันจะได้ไม่สั่น อ่าวางอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่สั่น ไม่เจอลูกสาวเดือนนึงนะเต็มเต็มเลย เดือนกว่าๆอยากเจออยู่ทำคลิปเดี๋ยวเขาบอกว่าได้แต่นั่งทำคลิปนะไม่ได้นั่น สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม เสื้อสงกรานต์นะครับลุงอ้วนเอ่อแม่หน่อยบอกว่ายังไม่มานะมันมีแต่ น่าจะเป็น pre-order ยังไม่ถึงเสื้อสงกรานต์นะ นะถ้าวันนี้คือคนที่ฝากมานะอ่า ไม่ได้เสื้อสงกรานต์แต่ต้องเสื้ออะไรก็ได้ให้มีลายเซ็นประมาณนั้นเสื้อสงกรานต์เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะถามแม่หน่อยให้นะครับว่า มีไหมมาหรือยังมายังไงต้องสั่งอย่างไรอะไรเงี้ยเผื่อ จะมีใครฝากลุงสั่งเพิ่มเติมนะเสื้อสงกรานต์ โอ้ขอบคุณมากมึงสั่งแว่นแล้ว นี่นี่ดีจริงครับดีจริงลุงไม่ได้ คนที่เคยใช้แล้วคอมเมนต์หน่อยที่ว่ามันมันดีขนาดไหนลุงไม่ ไม่มาขายชื่อเสียงที่ลุงมีกับไอ้แว่นราคา ร้อยกว่าบาทหรอกแต่มันดีอยากให้พวกเราได้ใช้ไง อยากให้พวกเราดูสุขภาพสายตาดีเพราะรู้เลยพวกเราดูลูกสาวนาน วันหนึ่ง เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะมันก็แสบดิคุณภาพไม่ได้นะ นะ แต่ถ้าคุณภาพได้มันก็จะจะ ได้นานได้ดีอะครับได้ดีนะ อยู่ร้านกาแฟนะใกล้แล้วรอรอชาร์จแบตอยู่ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยคุณ ฟามิฟาติมาเนาะพี่วิโรจน์สวัสดีครับ เอฟ ซี พลังเงียบครับโคราชสวัสดีครับ ลุงอ้วนมาหาลูกสาวแล้วใช่พี่สุพจน์นะกำลังเดินทางรอรอ รอแบตเตอรี่ แอบชาร์จในใน เขาเรียกอะไรอะอเมซอน ห่างจากวัดพิมลราชอยู่สักประมาณ สามนาที ถึงวัดพิมลราช ขอบครับขอบคุณครับลุงชัย เปรี้ยวปากอืมคุณสุธีอ๋อผมลองสั่งมาใช้แล้วของดีขอบคุณมากครับแว่นตา ครับครับก็ ขอบคุณที่สนับสนุนลุงเนาะลุงก็ไม่ได้ได้กำกำไรกำไรอะไรเยอะหรอกเพียงแต่ว่าอยากจะให้เราอะมีสายตาที่ที่ดู ลูกสาวได้นานๆแล้วก็ดูแล้วมีความสุขไม่แสบน้ำตาไม่ไหล ก็จะประมาณนั้นเนี่ยมันมีแสงแล้วเนี่ย มันจะสะท้อนแสงสีฟ้าได้ดี เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยชัดเจนเลยไหม มันกรองได้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะคุยกับลูกสาวสนุกสนุกสักหน่อยแล้วไปถ่ายคลิปกับลูกสาวมีพ่อพ่อแม่แม่ฝากมาลัยมาให้ลูกสาวสองคนนะคนหนึ่งห้าร้อยคะแนนอีกคนหนึ่งสองร้อยคะแนนแล้วก็สั่งเสื้อมาสามคนนะ คนหนึ่งสองตัวคนหนึ่งสามตัว ประมาณนี้ใช้ดีครับขอบคุณครับคุณปฏิมา ลูกสาวมาถึงงานแล้วครับใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ลุง ลุงโทรไปคุยกับแม่หน่อยแล้ว ว่าอยู่ตรงไหนแม่หน่อยบอกอยู่ในงานแล้วจอดรถอยู่อะไรประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวสักสักอีกสักสิบนาที หรือสิบห้านาทีเดี๋ยวลุงจะไป เพราะว่า รอแบตเตอรี่เต็ม จัดเลยเต็มเลยครับวันนี้ <laughs> โอ้โหร่ำรวยใช่ใช่ ลุงเป็นคนอยากได้ครับทำไงได้อะเอออยากได้อะไรได้แว่นหรือได้เสื้อ <laughs> อ่าคุณรอง อิ่มคำอยากได้แว่นหรืออยากได้เสื้อ นะลองลองบอกสิอยากได้แว่นหรือเสื้อกดไลค์กดแชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ อ่าป้าบัวราเนาะ อ๋อพ่อสราวุธอืม ไม่รู้พ่อภัทรวุฒิจะเจอกันไหมวันเนี้ย <laughs> มาจากบึงกาฬหรือเปล่า แต่ลุงตั้งใจนะตั้งใจบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า จะมาหาลูกสาววันนี้นะ แล้วก็โอ้โหเลิกประชุม ประชุมตั้งแต่บ่ายสองเลิกเกือบเกือบสี่โมงนะครับ ประชุมที่ทำงานนะเลิกก็รีบมาเลยกลัวรถติดถ้ามาช้ามันจะติดมาก จากที่ทำงานลุงอะนะ อ๋ออยากได้แว่นก็ เบอร์เลยเบอร์ลุงเลยครับ อากาศร้อนไหมข้างนอกโอ้ จากปักธงชัยเอ่อข้างนอกร้อนอยู่ครับร้อนอยู่ตอนนี้ลุงแอบมาอยู่ในห้องแอร์ก่อน อากาศคืนนี้อีลา หน้าเหยอะแน่เพราะว่ามันร้อนนะพัดลมจะเอาอยู่เปล่า <laughs> พัดลมจะเอาอยู่เปล่า หน้าเหยอะแน่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ลุงก็เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเข้างานไปดูไปฟังได้อรรถรสอะได้ความมันอะไม่รู้ ไม่รู้วันนี้มีแขกรับเชิญว่ากลุ่มปิดเปล่าไหมยังไม่ได้ดู อยากได้แว่นตาอยู่กทมส่งได้ไหมส่งได้ครับแว่นตาเนาะ แว่นตาก็ให้ไปกดไปดูที่คลิปนะครับมีเบอร์โทรลุงอยู่ ไปดูในคลิปย้อนหลังนะมีเบอร์โทรลุงแล้วก็โทรมานะลุงรับสายเองทุกคนนะ โทรมาลุงรับสายเองทุกคนพูดคุยด้วยทุกคน ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้ต้องมีเสียงหัวเราะนะ ก็ ใกล้แล้วครับใกล้เวลาที่จะไปหาลูกสาวอีกสักแป๊บหนึ่งไลฟ์สักแป๊บหนึ่งรอแบตเตอรี่ที่ ชาร์จไว้ นะ ก่อนมานี่แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งอ๋ออยากได้แว่นตาอยู่ต้องส่งครับส่งส่งส่งนะ The Game ทักไปในคลิปเลยในคลิปไปดูคลิปลุงย้อนหลังอะมันจะมี อ่ามีเบอร์โทรลุงอยู่ก็ทักไปที่นั่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอา เอาไอ้นั่นให้เอา อ่า รายละเอียดให้กันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันกับอีหลาเจอกับลูกสาว เดี๋ยวเจอหน้าไลฟ์สดเลยดีไหม <laughs> ทำคลิปดีกว่านะ เราจะได้รู้ว่าอะไรอย่างไรเนาะ โอ้บูสกายสวัสดีครับพี่บูสกายบัวเหล็กบัวเล็กอืมบัวเล็กอ๋อครับ เอ่อฝากฝากความคิดถึง ของแต่ละคนไว้ในนี้เดี๋ยวลุงจะได้ไปบอกอีหลาโอ้ เอฟ ซี คิดถึงอยากเจออยากดูอยากโน่นอยากนี่อยากนั่นเยอะแยะมากมาย <laughs> คนที่ไม่ได้มาลุงเป็นตัวแทนนะครับ นำสิ่งดีๆมาบอกให้อีหลาฟังเนาะ ลุงเป็นตัวแทนแล้วก็ ไม่รู้นะ มาก็มีค่าใช้จ่ายแต่มันมีความสุขอะ ลืมบอกไปว่า อ๋อ สวัสดีครับพี่ อนุสรณ์อ๋อ โอมอุ๋งอิ๋งเพียง ใช่ใช่ใช่ <laughs> งวดนี้โอมอุ๋งอิ๋งเพียงลุงจัดไปแล้วนะ เอ่อ รัฐบาลไทย ห้าใบ ไม่รู้อะเลขโอมอุ๋งอิ๋งเพียงนี่แหละ <laughs> เผื่อจะได้ เกษียณแล้วมี ปลายนวมไปสัก สามล้านห้าล้านอะไรเงี้ย <laughs> ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่รัฐบาลนะซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นอะไรที่ สุดสุดอยู่สุดอยู่พูดดังไม่ได้นะครับเกรงใจเขาอยู่ใน อ่าอ่า อะไรนะอยู่ใน อเมซอน นะเห็นไหม อเมซอน เห็นไหมครับ รอแบตเตอรี่เพิ่มนะอีกสัก สักแป๊บหนึ่งไม่ค่อยได้ไลฟ์ในช่อง YouTube เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะอ๋อ นะพี่สวัสดีครับอินพี่อินแปลงอินแปลงเนาะ อืม อ๋อสวัสดีครับพี่ธวัชชัยอ่านะ เดี๋ยวไปเจอกันนะจะทำคลิปให้ดู สนุกสนานเฮฮา กับลูกสาว ไม่เจอกันเดือนเดือนเศษๆแล้วมั้งหรือสองเดือนนี่แหละครั้งสุดท้ายวัดโกรกกราก ลุงไปวัดโกรกกรากครั้งสุดท้าย แล้วก็นี่แหละ วัดพิมลราชนี่แหละจากที่ทำงานมา ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบนาทีแล้วสี่สิบเจ็ดนาทีถึง สี่สิบเจ็ดนาที เสียงชัดนะครับเสียงชัดไหม บอกลุงนิดนึงชัดชัดจริงไหมอันนี้ใช้เครื่องใหม่ เครื่องใหม่เป็นเครื่องของ เอ่อ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ ลงทุนกับพวกเราขนาดนี้เลยเนี่ยลุงเนี่ย เพื่อให้รูปอีหลาชัดๆไง <laughs> โอนเงินไม่เป็นครับลุงผมจะเป็น เอฟ ซี ลาครับ ดูคลิปลุงทุกวันขอบคุณครับ อยู่ตรังชัดเจนครับลุงอ๋อเสียงชัดขอบคุณครับอยู่ตรังยังชัดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปหน้างานคงจะชัดแจ๋วกว่านี้นะครับคงจะชัดแจ๋วกว่านี้ รออีกนิดนึงครับอีกนิดนึง สามนาทีก็ถึงหน้างานแล้ว นะสามประมาณสามนาทีลุง เบรกรออยู่ มาพูดคุยกับพวกเราว่าอ่า ดีใจตื่นเต้นได้มาเจออีหลาในวันนี้ ฉุดๆตื่นเต้นฉุดๆนะ ก็อาจเดี๋ยวจะอาจจะ โน่นนี่นั่นนะครับเตรียมอะไร ไว้แล้วนะทั้งของลุงทั้งของ ของ เอฟ ซี ที่ฝากมา ใครจะฝากตอนนี้ก็ได้นะครับฝากตอนนี้ก็ได้นะครับ อยู่ทางชัดเจนเอาสวัสดีครับพี่ อ๋อ เอฟ ซี จากสปปลาวอ๋ออ๋ออ๋อ สวัสดีครับ เอฟ ซี จากสปปลาว สปปลาวชัดเจนเนาะ อ๋อ สุดยอด ยอดกดหัวใจมากกว่าคนดู <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืมพี่ลองอิ่มคำอยู่อุบลอืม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  อืมคุณณรงค์ น้องนอม น้องหนอสกอร์สกอร์เปียนอ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะลุงไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานมากแล้วนานมาก เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์นิดหนึ่งก่อนที่จะเข้างาน ก่อนก่อนที่จะไปเจอลูกสาวเนาะเดี๋ยวเจอลูกสาวก็คงจะทำคลิปอะ ทำคลิป พูดคุยทำคลิปให้พวกเราดู มาด้วยหัวใจเหมือนพวกเราอะ วันไหนไม่ดูลูกสาวแล้วนอนไม่หลับไม่ได้ดูคลิปลูกสาวนอนไม่หลับ <laughs> วันไหนได้ดูแล้วมันสดชื่นแจ่มใสนะ ตื่นมาก็คว้าก่อนเลยเออเมื่อคืนลูกสาวเล่นที่ไหนเนาะเออเล่นยังไงนะเอออะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมนี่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 แว่นแว่นแว่น นี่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 เห็นไหมมันมีแสงสีฟ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเวลามาเจอแสง มันมัน มันใสแต่มันสะท้อนให้เห็นว่า ตัวแว่นมันมีตัวกรองแสงสีฟ้า ใส่แล้วมันจะสบายตาน้ำตาไม่ไหลถอดมาเนี่ยมองไกลแล้วตาไม่ฝ้าไม่ฟางนะครับ อ๋อพี่ดนัยสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับ อ๋อพี่คำลนสวัสดีครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะ ลุงอ้วนวันไหนนะครับ จอห์นอินทอินทนูนะ อ้วนไปไหนอ๋อลุงกำลังไปหาลูกสาวที่วัดพิมลราชนะ อีกสามนาทีจะถึงอันนี้ลุงเบรกอยู่ที่ร้านกาแฟอเมซอนอเมซอนเยื้องๆกับ เทศบาลพิมลราช อีกไม่ไกลก็จะถึงลูกสาว ไปหาลูกสาววันนี้ไปหาลูกสาวลูกสาวมาแสดงที่วัดพิมลราชนนทบุรีนะ นนทบุรีวัดพิมลราชนนทบุรีวันนี้อ๋อสวัสดีครับบุญช่วย สุสุภกิจนะสุสุภพิษ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานเนาะ เอาเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานอีกทีนึงเนาะ ใครยังไงก็ฝากติดตามลุงด้วยตอนนี้กำลังซ่อมซ้อมโชว์ใหม่คืนนี้อุ้ยแจ๋วเลย คืนนี้มีโชว์ใหม่แจ๋วเลยแจ๋วเลย นะครับแจ๋วเลยนะลุงได้มาโชว์ใหม่อ่ะเข้ากลุ่มปิดก็ร้อยกว่าบาทเนาะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วบาปบริสุทธิ์อ๋อชุมพรสวัสดีครับ <laughs> ชุมพรเนาะ อือฮึอือฮึ อ่ะเดี๋ยวลุงขออนุญาตลงไลฟ์เนาะเดี๋ยวจะได้ไปงานแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานจะไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาพูดคุยเข้ามาชมลุงเดี๋ยวไปเจอกันในงานนะครับ ไปก่อนแล้วบ๊ายบายแล้วไปเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับติดตามลุงมาตลอดขอบคุณครับ ตึ๊บ ตกลง